เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแม่นเสียงอีหยังกันมาโพดมาโพด
กราบลาแม่พ่อ
สนังสลอย
จากเรียนจบมปลายได้ยินเสียงหนูไหมใส่หูฟังแล้ว
ยินคือเขานั่นล่ะ
นั่นแหละบอกแล้วลาทุ่ง
เสียงแบบจะเข็มอยู่
คุณสบายมาอาศัยชายคา
ควรอายไหมเขาท้องเพลง
พร้อมกันพร้อมกันพี่ต้องพร้อมกัน เอาแรง
อีมันก็บ่ไปข่อยบานใหญ่ที่ทางใดบาน
สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่นสังคมเมืองใหญ่
มาเข้า
หันมาฟังพี่จะบอก
ใช้ความทนเติม
เจ้า จงหันมาให้ไว้ให้ดี
เอาอายกับน้องผู้ใดจะชนะ
ถ้าอย่างนั้น จะไม่ได้กับพี่
ติดดิน เป็นผู้
ฟังไว้ให้ดี
จนชิน
เจ้าจงทำตามสัญญา
สั่งงาน
น้อง
แต่ยังยิ้มได้
ตายซะ
เพราะใจ
พี่
เหมือนดอกยาบาน
เจ้าจง
โทรหา
ตายซะตายซะ
เอาแม่ปาด
คนดี
ปรารถนามันดังๆขึ้นก็มูแม่ปาด
เข้าวัดบวชชี
สวมกลาง
ฟังไว้
พี่น้องเอ้ยจังแม่นหลานข่อยเป็นบ้าให้เป็นพวงหางมันสินฟาดแต่ละแม่นเมื่อวานวันศีลใหญ่เด้อค่ะ
ไหลเจ้ามันบ่เป็นตาคอ
หวังไว้วันหนึ่ง
มือเจ้าจงเอามีดมาตัด
มา จะสวม
แก้มเจ้าจงเอาไปเผา
น้องเคยนอนกับ
หน้าผากเอาไปเคียงลาปา
อย่าปล่อยมือ
หันมาให้สับ
จะเดินทางทาง
บัก เจ้าจง
อย่าปล่อยมือ
หันมาให้สับดี
หากมั่นใจว่า
ๆถ้าอย่างนั้น ให้พี่ตบหนึ่งที
อีกสักครั้ง
หันมาดีๆพี่จะตีเบ้าตา
ว่าไม่มีวัน
น้อง
ก็เพราะความจน
หันมาให้พี่ก่อน เจ้าจง
และความพ่าย
หนีไปให้ไกลลูกตา
ว่าต้องมอง
ถ้าอย่างนั้น
หมอลำเสียงแ
จะตบด้วยบักฟ้า
เป็นวิตามินเสริม
ชาตินี้ขอลาชาติหน้าอย่าพบกันเลย
มาก้าวพ้นทางเดิน
สนะสลอย เอาซะ
ใช่แล้วบ่ยอมเลยเนี่ย
ฮาโอละนอโอ
สิแม่นหางมันสินฟาดเด้เนาะเมื่อวานมันสิน15
ไปเอาข่อยนี้
อ้ายบอก
จับมันไว้ เอาเสียบมา จับมันไว้ ข้อยสิหนีเองดอก ชนะซะหน่อย
กินปลาแดกไก่หอมบ่ดอก ฟังลำกินบ่นอน
ยอมแล้ว มานั่งลงให้ถามเลย คนหนึ่งก็ยังอยู่บุญ มาอย่างบาด
บ่ปานนั้นว่าท่านทาย
มันบ่ได้กวน
บ่แม่นหยังนี่ ตาจันเอิ้นมาถามเรื่องเกิบก็เลยมาเลย
อยู่คนละแจละมุมจังเลยยังมาหาหลองใส่แข่งกัน
ธรรมดาจะที่ไหนล่ะ
น้องจ๋าหันมา
ก็เพราะความจน
โอ้ย ลองเลยรอบนึงก่อน เอาซะหน่อย
แต่ความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมน หมอลำเสียง
พี่กับแม่เจี๊ยบเอาจริงนะนี่
มา
เอาจริงนะนี่
มา คนละเพลงเลยมา
ไม่ได้ หมายถึงว่า
ตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อมอยู่
เอาจริงนะเนี่ย
บ่แม่นให้หนูมา เขาซ้อมเพลงเขาดิเดี๋ยวนี้
เอาเหรอจีพี่
เขาบ่ได้ประชันแข่งกันนี่นี่นะ
เอาจริงนะนี่
โอ้
ว้าย หูไปบัดนี้
หูไปบัดนี้
ป้ากล้วยหนูให้ก็กินหมด
หมูเขียว เขียวนี่
เอาเศร้าบัดนี้ ตอนนี้แม่เจี๊ยบกับอันศิษย์พี่กับพี่ปาดกำลัง
เพลงนี้สั่งนาง
สั่งนาง
แกะมาจากคุณยายอาจารย์ใหญ่นายาน ของเพิ่นมนต์สิทธิ์คำสร้อย บาดนี้เพลงสั่งนางของเบิร์ดสิทธิ์จำสร้อย
พี่ หนูจะไม่กวนนะ ร้องเลยตามสบาย
บ่ร้องแล้ว สั่งคนกวนเลย
ไป ไป หนูไปเฮ็ดอันนั้นซอยยายไป เฮาไปทางนั้น เออ บ่ต้องมากวน ตัวนี้กำลังเป็นงานเป็นการนี่นั่น
เฮาบ่ทันมาง่ายดอกเนาะยาย
ไปละ บ่ มันค่ำพุ่นละ ไป มาพี้เฮา ไปเฮ็ดเวียกทางนั้น ไปเฮ็ดบายศรีซอยยายมันแล้ว ทางนี้เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่น โอ้ย หนูคือไปกวนล่ะ
บ่ได้กวน
แข่งซื่อๆ ติ เออ แข่ง โอ้ ไปแข่งหั่น โอ้
อยากชนะ
โอ้ อยากชนะ อยากชนะ ตัวนี้บ่ต้องไปชนะเพิ่นว่าซั่น
หนูไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
มาเล่นกับยายหิมะ ยายสิพาเล่น มาเร็วๆ มา มา มา
เดี๋ยวมาฟังก่อน จะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงแกะออกมาจากพ่อใหญ่อันนั้น ของเพิ่นนั่น อีหยังบุ แต่ว่าของศิษย์พี่ต้องแกะออกมาให้มันแปลกเขาเจ้า ให้มันแหวกกันแหมลูก บ่ให้มันซ้ำของเพิ่นแหม แต่ว่าให้เป็นทำนองของเพิ่น แต่แหวกออกมา บ่ให้คือของเพิ่น เอาแบบข้างๆ กันนั่นล่ะ เฮาก็เอาแบบอิหยังนะ เพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะ แกะให้มันใกล้กัน เทียบเคียงให้มันใกล้
ไปเฮา
ไปเฮา ไป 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 ไป
ก็เพราะความจน
มาพี้ มาพี้ ขึ้นเวที เอาขึ้นเวที เอา นี่ นี่ เอาให้มันแล้ว มันทั่วซะจอย เอามันคักๆ เบิ่งดู มันแล้ว มันทั่วซะนี่
หนูได้ท่ามาใหม่
เอาท่าใด
เดี๋ยวนะ โอ้ฮะโอฮะโอละนอ โอ้ฮะโอฮะโอละนอเอาตากลับได้เหรอคะ
ตากลับหรือยัง กลับแล้วมั้งอะ
ตา ตากลับหรือยัง
หากวนศิษย์พี่เค กวนแม่เจี๊ยบ กวนพี่ปรารถนาค่ะ เพราะว่าซุมนั้นกำลังฝึกกัน กำลังสิเตรียมงานกันว่าสิเฮ็ดจั่งใด เล่นมุกกันจั่งใด หาเพลงแกะออกมา อีหลอยว่ามันเพิ่นเฮ็ดเล่นกัน ไปเล่นนำเพิ่นเสยค่ะ ชนะจ้อย เพราะว่าชนะหยัง ย้อนเพิ่นรำคาญ เพิ่นสู้มันบ่ได้ดอก เพราะมันบ่ยอมถอยเลย มันคิดว่ามันแข่งกัน มันเลยไปแข่งนำเพิ่น อีหลอยเฮาค่ะ มันต้องได้ชนะอย่างแล้ว ศิษย์พี่ว่า ชนะซะหลอยว่าซั่น แล้วยังแล้วค่ะ ตั้งแต่มื้อวันเกิดค่ะนี่ ยังอยู่เด้นี่
ขนาดบ่ติด
โอ้ บ่เป็นหยัง แกะเอา เฮาเอาขวดออกลูก ขวดออกจากหั่นก็แล้วก็แล้วตัว ธิดา
ฮะ หนูจะหาผ้ามาปาดออก
นี่ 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 ทางนี้มึงยายจัดการออก เอ้า มันเป็นอันนั้นอีกตัวลูก โอ้ย มันบ่ได้ติด หนู มันเป็นพลาสติก นั่นๆๆ มานี่ มานี่
ไม่ ยาย เอาออกไม่หมด
เอากระดาษทิชชู่มาลูก กระดาษทิชชู่มา นั่นแหละ ทิชชู่มาเช็ดเอาตรงจาน เค้กเพิ่นตั้งแต่มื้อนั้นนะคะ กินบ่ทันได้หมด เพราะว่าเอาเข้ายายแล้วเข้าตู้เย็นไว้ให้ ว่าหายามอยากจ้า อะไร เอาเหรอ ของนี่อากำใช่ไหม เออ เอามากินเลยเรา มาล้างปากล้างคาวนั่นนี่ กินนั่นตำบักหุ่งว่าหั่น ตำบักหุ่งกับปู ค่อยๆเช็ดออก แล้วเอาอันนั้นมาตักกินมัน ช้อนมา เอาอันนั้นมาตัก
อยากฮ้องเพลงแข่งกับศิษย์พี่เนาะ
ไปฮ้องเพลงบ่ได้
พี่ก็บอกเนาะว่าเฮ็ดอัน
เออ พี่กำลังเฮ็ดงานอยู่ลูก มันกำลังอันนั้นอยู่ เพิ่นว่ามันหนูไปเล่นนำนั่นแหละ เอาไว้นี่ ไว้นี่ ขยะ
บ่มีคนเล่นกับหนูอะ หนูเล่นกับยายเองก็ได้
เออ เล่นนำยายนี่แหละ
เนี่ยมีชื่อหนูด้วยนะ
ไหนอะ
ธิดาราศรีวิไล
ใช่
โอ้ มันเป็นน้ำแข็งเลย
มันก็มันหลายวันเนาะ ยายก็เอาเข้าช่องฟรีซเลย มันก็เลยเป็นทรงนี้
แข็งเลย
เอาขอบคุณอากำอามินนะนี่ เพิ่นส่งเค้กมาให้หนู มาให้ฮอดบ้านเลยเด้
ขอบคุณเค้กกับอากำกับอามินนะคะ วันนี้
น้องนาเดียด้วย
แล้วก็น้องนาเดียด้วย น่ารักมาก
ใช่
ยายลืมค่ะ
ฮะ
หนูมีอะไรจะบอก
ค่ะ
หนูสานฝันให้ตาได้แล้ว
ฝันว่าจั่งใด
ตาจัน
จั่งใด
รถตาจันมันเบรกไม่ได้ แล้วพอตาจันขับลงมาแบบนี้ขับแรงก็ไม่ได้เพราะว่าตาเคยขับรถล้มมาก่อนเพราะเบรกมันไม่มี บัดนี้หนูก็เลยสงสารตาก็เลยสั่งเบรกรถมาให้ ให้ศิษย์พี่ซ่อมให้
เหรอ
ค่ะ
ซ่อมแล้วเหรอ
ยังไม่ได้มาส่ง
อ๋อ สั่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ เก่งมาก
มื้ออื่น เก่งมาก มื้อฮือนี่แหละค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด
ตาจันเป็นคนน่ารักนะ
น่ารัก
ฮักลูกฮักหลาน เงินเดือนผู้เฒ่าก็เอาให้หลานหมด
แม่น
เจ้าของบ่ได้กิน
โอ้ ก็ย้อนความฮักลูกฮักหลานนี่ล่ะลูก ผู้เฒ่าเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็ฮักลูกฮักหลาน ก็ให้หลานได้กินก็ดีใจตั๊ว พากันยังเหลว เงินเดือนผู้เฒ่าก็มาซื้อสู่ลูกสู่หลานกินแล้วเว้ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซื้อนั่นซื้อนี่ไว้ถ้าลูกถ้าหลานนั่นแหล้ว ย้านลูกย้านหลานบ่ได้กินคือบ้านคือเมืองเพิ่น ก็สิพากันซื้อก็ได้ ตาสมหวังกะ เดือนหว่างหั้นได้หยังล่ะ เพิ่นได้หมู ได้ไก่ แต่ยายไปซื้อมาใส่ตู้ไว้ให้ ได้หมู ได้ไก่ แล้วก็ได้น้ำมันพืช รสดี ชูรสนั่นเด้ลูก มาไว้ถ่าเลย ไว้ถ่าลูก
แล้วพ่อมีเงินเดือนหรือยัง
พ่อยังไม่ได้ พ่อหนูอีกหลายปีอยู่ ของยายก็พากันได้จ่ายค่านั่นค่านี่ก็เอาแล้วแม่ จ่ายค่าไฟนั่นตั๊ว
หนูอยากเป็นผู้เฒ่ามันยังมีเงินเดือน
โอ้ย
บ่ต้องเฮ็ดหยังก็มีเงินเดือน
เงินเดือน 600 นั่นนะ โอ้ย 600 มันบ่ได้พอกินเด้ลูก เพิ่นให้มาก็เฮาต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คนลาวได้เงินเดือนไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ใส่นั่นสิมันเปื้อนสาดนี่นั่นน่ะ ใส่จานเลย เฮาก็ต้องได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮาสิไปรอถ่ากินนำเพิ่นบ่ได้ดอก เงินส่ำนั้นมันบ่ได้พอกินเด้ลูก เฮาต้องหา ต้องขยันเอานำ อ้าว ขอบคุณอากำหลายๆ เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ คุณยายสำรวยด้วย ซื้อให้หนู แต่หนูกินหมดแล้ว
ใช่ โอ้ หนูกินหมดแล้วว่าซั่น สวัสดีค่ะ